มา สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ม่วงน้อยเจริญครับ
ผมนายภควัต เฉลยถิ่นครับ
เดี๋ยวครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทักษะการโหม่งลูกฟุตบอลนะครับ
การโหม่งลูกฟุตบอลที่เราจะสอนในวันนี้นะครับ มีสองแบบครับ อย่างแรกคือการยืนโหม่งครับ อย่างที่สองคือการกระโดดโหม่งครับ
ครับมาดูทักษะแรกนะครับ ทักษะในการโหม่งบอลนะครับ ครับเราจะยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนในคนที่ยืนบอลอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ครับเราจะใช้ขาที่ถนัดนะครับ เป็นการก้าวถอยหลังมานะครับ ขาใดก็ได้นะครับทางซ้ายหรือขวานะครับ อ่า เราจะใช้เป็นการเอนหลังนะครับ เพื่อส่งน้ำหนักบอลนะครับ ในการโหม่งบอลนะครับ เราจะใช้ระหว่างหน้าผากในการสัมผัสบอลนะครับ เพื่อที่จะไม่เจ็บครับและน้ำหนักบอลได้ไปถึงเพื่อนได้เร็วครับ ครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างครับ การที่เราจะควบคุมบอลได้ดีนะครับ เราต้องใช้แขนด้วยนะครับ ในการควบคุมแล้วก็ balance ตัวเองครับ ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ ครับ เดี๋ยวมาดู ทักษะที่สองนะครับ เป็นการโหม่งบอลแบบกระโดดนะครับ เป็นใช้การกระโดดในการโหม่งนะครับ เราจะใช้พื้นที่หน่อยครับ เราจะใช้ในการถอยหลังมาหน่อยนะครับ เพื่อ สร้างระยะหน่อยครับ ครับ เราจะมีขาหน้าขาตามเหมือนเดิมครับ
มี เอ่อจะใช้การในการย่อตัว เพื่อเป็นเพื่อเป็นแรงในการส่งตัวในการสปริงเพื่อกระโดดโหม่งบอลนะครับ และในการโหม่งบอลเราต้องคอยดูบอล เพื่อว่าในทิศทางบอลที่บอลจะมาทางไหน เพื่อที่เราจะกะจังหวะถูกในการกระโดดครับ ถ้าเรากะจังหวะผิด แล้วโหม่งบอลไม่ตรงกับจังหวะบอลที่บอลลง เราก็จะ โหม่งบอลไม่โดนหรือว่ากระโดดผิดพลาดในการโหม่งได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ในทักษะที่สามนะครับ ที่เราจะเพิ่มขึ้นมาคือการพับอกครับ ในทักษะนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาเพื่อ เป็นการในจังหวะที่ลูกบอลนั้นอยู่ไม่สูงมาก หรือว่าอาจจะอยู่สูงกว่าหัว เราอาจจะไม่ต้องโหม่งก็ได้ เราอาจจะต้องการ เก็บลูกบอลไว้กับตัวเองในลูกที่เปิดมา เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ในการพักอกนะครับ เวลาลูกบอลที่โยนลงมา เราต้องใช้ในส่วนของหน้าอก ในการรับนะครับ เราจะเป็นตัวไปด้านหลังเล็กน้อย และ และยืดอกออกมานิดนึงเพื่อเป็นการเกร็งหน้าอก เวลาลูกบอลที่กระทบลงมาตรงหน้าอกแล้ว เราจะได้ไม่รู้สึกบาดเจ็บ หรือถ้าถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เกร็งไม่ยกอกขึ้นมา และถ้าบอลกระทบหน้าอก เราจะเกิดอาการจุกได้ครับ เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลยครับ
ครับสรุปนะครับ สามทักษะที่เราฝึกสอนไปนะครับ สามารถฝึกง่ายได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยใช้อุปกรณ์แค่ลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เพื่อนหนึ่งคนครับ หรือว่าฝึกซ้อมด้วยตัวเองก็ได้ครับ โดยการโยนบอลด้วยตัวเองนะครับ ครับ และทักษะพวกนี้ครับ ทุกคนยังทำผิดพลาดกันอยู่นะครับ ไอ้ยบางคนยังทำผิดพลาดกันอยู่นะครับ สามารถนำไปฝึกซ้อมให้ชินได้ครับ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะเป็นทั้งนักกีฬาหรือว่าเป็นคนที่เล่นฟุตบอลมาอยู่แล้วมาทำทักษะทั้งสามนี้ยังอาจจะผิดอยู่ ยังรู้สึกว่าทำได้โดยไม่มีประสิทธิภาพมากพอลองเอาทริคเล็กๆนี้ ไปฝึกได้ครับ แม้ว่ามันอาจจะดูเป็นทักษะหรือว่าเป็นทริคที่ดูไม่ค่อยสำคัญแต่ในการแข่งขันจริงนะครับ มันสามารถ เปลี่ยนเกมได้เลย หรือว่าสามารถ ทำให้เกมเปลี่ยนกระแสได้เลยครับ พวกเราขอจบการฝึกเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ